ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัด songkhla นะครับไปกันที่เทศบาลตำบลกำแพงเพชรนะครับเทศบาลตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla เร่งซ่อมแซมประตูระบายน้ำห้วยหลาดนะครับเตรียมรับมือน้ำท่วมซ้ำหลังอุตุประกาศเตือนฝนตกหนักครับ หลังเกิดสถานการณ์น้ำท่วมหนักที่เกิดน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla นะครับเมื่อห่วงวันที่ 5-7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 1,225 ครัวเรือนตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับเมื่อสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็ได้มีการเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบรวมถึงเข้าซ่อมแซมเส้นทางน้ำไหลที่ได้รับความเสียหายทันทีเพื่อเตรียมรับมือกับน้ำในลอกต่อไปนะครับถ้าเกิดว่ามีน้ำฝนยังตกซ้ำแบบนี้นะครับด้านดร.อนุวัฒน์แก้วสว่างนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงเพชรก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาพื้นที่เทศบาลตำบลกำแพงเพชรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่ 3 บ้านห้วยลาดบวกกับอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกคาดว่าปริมาณน้ำฝนก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันทางเทศบาลตำบลกำแพงเพชรจึงได้ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่เข้าซ่อมแซมทางไหลของน้ำที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในรอบที่ผ่านมาให้พร้อมรับมือกับปริมาณน้ำที่อาจมากขึ้นนะครับโดยได้รับการสนับสนุนกำลังพลจากกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 5 ค่ายเสนานรงค์ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยการเข้าซ่อมแซมคันดินเดิมแล้วก็เพิ่มเติมคันดินเสริมมีการนำถุงบิ๊กแบ็กนะครับมาลงเพื่อป้องกันการพังทลายของดินที่ประตูระบายน้ำห้วยหลาดเพื่อรับมือกับปริมาณน้ำที่อาจเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ก็ชาวบ้านหมู่ 1หมู่ 3นะครับทีมของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมงานป้องกันของเทศบาลเองเนี่ยก็ลงพื้นที่นะครับที่บ้านโคกนายมีนะครับอันนี้ก็คือไปซ่อมแซมคันเดิมที่เสียหายนะครับเอากระสอบทรายไปแต่งอัดพื้นที่ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะทำเป็นคันดินเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่เสียหายหลักๆก็คือตรงประตูน้ำนะครับตรงประตูน้ำเนี้ย มันเสียหาย 100% เลยเสียหายทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เนี่ยแก้ปัญหาโดยการเอาบิ๊กแบ็กนะครับเอาถุงบิ๊กแบ็กเนี่ยมาลงนะครับเพื่อป้องกันการพังทลายของดินนะครับที่ประตูน้ำนะครับในส่วนของรอบนี้เนี่ยคาดว่านะครับถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้ดีขึ้นเนี่ยความเสียหายก็จะลดลงนะครับ
จากนี้เทศบาลตำบลกำแพงเพชรยังมีการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆในการเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรรูปแบบการแจ้งเตือนภัยที่มีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยมีกลุ่มเครือข่ายเพื่อประสานงานอย่างรวดเร็ว รวมถึงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ การกำหนดจุดอพยพสิ่งของและประชาชนไว้ให้พร้อม เชื่อมั่นว่าการแก้ไขจุดบกพร่อง และการเตรียมความพร้อมร่วมกันของทุกฝ่ายในครั้งนี้ จะสามารถช่วยกันป้องกันการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จากสถานการณ์น้ำท่วมได้มากขึ้น
เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางท้องที่เอง หรือว่าทางทหารจากค่ายเสนาณรงค์รวมถึงประชาชนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ช่วยกันในการรับมือสถานการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการการแจ้งเตือนเนี่ย กระบวนการการแจ้งเตือนเนี่ยเรามีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับแล้วก็มีเครือข่ายกลุ่มเครือข่ายเราจะมีการแจ้งเตือนกันตลอดเวลาอย่างเหตุเกิด ที่ต้นน้ำอย่างเงี้ยครับที่เขาพระเนี่ยน้ำกว่าจะมาถึงเนี้ยประมาณ 4-6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับเราก็จะรู้กันทางนู้นเขาจะแจ้งนะครับกลางน้ำมาที่เทศบาลตำบลบึงเพชรเนี่ยก็จะทราบว่าภายใน 6 ชั่วโมงนี้ยังไงก็ตามก็ต้องเคลียร์ปัญหานี้ให้ได้นะครับจะยกของหรือจะอพยพหรือจะเคลื่อนย้ายเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้นะครับส่วนเรื่องของการอพยพอย่างเงี้ยครับตัวเทศบาลเองเรามีแผนอยู่นะครับว่าจุดอพยพตรงไหนอย่างเงี้ยครับ จุดลำเลียงเรื่องของเสบียงอาหารเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เรามีพร้อมแล้วนะครับก็เตรียมไว้อยู่ครับ